มังมหารามิน
อ้าวจริงเหรอเนี่ย
จริงๆ
ฉันเองชื่อว่าสุมามานเป็นลูกสาวแท้ๆของท่านน้ามหารามิน
จริงเหรอเนี่ย
จริง
ถ่ายแล้วจดใต้ตำตอเลย
นี่พ่อไปมีลูกติดที่ไหนมาเนี่ย
แถวสุพรรณนั่นแหละมาเล่นบ่อยไง
อ๋อเหรอ มีหน้าล่ะ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้าน เหตุงานบอกขานบ่ได้ ตำข้าวตักน้ำปั่นได้ ร่วมแลกันหลายพร้อมใจก็สิหา ร่วมแลกันหลายพร้อมใจก็สิหา แม่นางนงเอ๋ย สามเชยเจ้าแหบระหง สองมือเจ้าถือกระดงงาเป็นวง หยดย้อยแม่นางนงเอ๋ยสามเชยเจ้าแหบระหง สองมือเจ้าถือกระดงงาเป็นวง หยดย้อยฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็ร้องโชยพัดพระออกข้าวฝัดปลิวไป ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็ร้องโชยพัดพระออกข้าวฝัดปลิวไป
ความน่ารักน่ารักของน้องโอมอริเทพน้องวิวสุทธิตานะครับรักไทยผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
เพียงสุริยายเสงฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำปล่อยพี่มาตามสัญญา
ทิ้งน้องนางทิ้งน้องนางทิ้งน้องนางที่เธอแอบมาแร่เร่นตอนที่เธออ่อยมาแร่เร่นแต่ ป่าที่ละแมงทอนทอนทอนป่าที่ละแมงทอนทอนเสียงกองโยนเย้าใจเหตุไฉนเราจึงบ่มาเหตุไฉนเราจึงบ่มา นี่คือความน่ารักน่ารักของน้องโบมริเทพน้องวิวสุทธิตานะครับมอบสู่สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอยู่ในขณะนี้นะครับ
เบิ่งไปทางทิศใต้ ผู้ใดเดินมาละว่า เสียงย่ำใบไม้นึกว่าน้องอ้ายมา ที่แท้เป็นควายสีขาไม่ใช่น้องยาของเฮา
ทิ้งน้องน้อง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 ตีเธอแอบมาแล่เล่นตอนตีเธออ่อยมาแล่เล่นแต่ ป่าทีละแมนทนทนทนป่าทีละแมนทนทนเสียงกองโยนเย้าใจเหตุใจน้องจึงบ่มา
เรื่องในข้ามา ทิ้งใครนางเจ็บใจ
ตีตายมาแล่เล่นตอนตีเธออ่อยมาแล่เล่นแต่ ป่าทีละแมนทนทนทนป่าทีละแมนทนทนเสียงกองโยนเย้าใจเหตุใจน้องจึงบ่มา
เสียงกลองโยนยาวใจ เหตุไฉน น้องจึง มา
พระนางมังมหารามิน